เนี่ยครับรอบต่ำมันจะสวนขึ้นครับ สวัสดีนะครับผม ในโพสต์บอกว่าไปสนามครับ แต่มาอู่ <laughs> เดี๋ยวมาหาสาเหตุนะครับมัน อย่างคลิปที่ผมลงไปเนี่ยตัวนี้ฮิโนต้านะครับที่มันไม่มีกำลังนะไม่รู้มันเป็นไรนะใช้อยู่แล้วก็ มันเหมือน มันไม่มีแรงครับ ตัวนี้140ครับอยู่ที่อู่ช่างแดงครับชัยนาท หันคาครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาส่วนตัวนี้มาใส่มือหมุนครับมือหมุน <laughs> ไม่รู้ว่าผมจอดไว้นะครับไม่รู้ว่าใครลักมือหมุนผมไปมัน ต้องมาใส่ใหม่ครับ เขาไม่ได้เอาเครื่องนะเขาถอดฝาข้างแล้ว <laughs> ลักมือหมุนไป <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุตัวนี้กัน อย่างว่าครับอันนี้มันไม่ใช่เครื่องแท้นะครับไม่ใช่เครื่องแท้เป็นเครื่องจีนครับ เวลามันรวนทีนึงโอ้โห หาสาเหตุยากมาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นไร เอาละครับหลังจากที่ถอดนะครับเมื่อกี้พี่แดงถอดไปถอดฝาข้างดูนะครับ ก็ดอดูแคมไม่สึกครับ เพราะว่าแคมนั้นเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนไปทิ้งแล้ว แล้วก็ถอดเช็ควาล์วครับวาล์วยัน นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกปั๊มใหม่ครับ ของเดิมมันก็เป็นปั๊มยันมานะครับแล้วก็ ของใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปั๊มยันมาครับแล้วก็ ใส่หัวฉีดนะครับหัวฉีด6รูไปนะครับ พอไล่นี้จบครับติดได้เหมือนเดิมนี่ครับ น้ำมันเครื่องไม่ขึ้น โอ้โห อันนี้ก็เดี๋ยว ถอดตัวนี้ครับพี่แดงกำลังไปซื้ออะไรอยู่ครับ มันช่าง หาอะไรได้ยากมากครับสำหรับเครื่องจีนนะครับ จะเป็นเครื่อง แท้เราเนี่ยและเครื่องแท้แบบนี้ครับคูโบต้าแบบนี้มันก็จะ ถ้ามันรวนนิดๆหน่อยมันก็จะหาสาเหตุเจอครับแต่นี้มันก็เป็นเครื่องจีนนะครับหายากหน่อย เวลามันรวนเนี่ยมันไปหมดเลยครับ ตัวนี้ก็104นะครับฮิโนต้า104แต่ว่าเขาไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะตอนฮิโนต้า140เนี่ยครับ เดี๋ยวมา2ตัวตัวนี้ก็มาใส่มือหมุนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตอนเช็คสด แล้วก็ลองกำลังกันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทุบปั๊มหน่อยนึง ลองกำลังหน่อยครับ ยิ้มยิ้มช่างยิ้ม <laughs> เป็นยังไง เดี๋ยวลอง เป็นไหม เดี๋ยวลองรอบต่ำนะครับ
ดีแล้วนะเร็วนะ
โอ้ถีบ นี่ครับผมลืมถ่ายตอนแรกไว้ตอนนี้ไปแดงลองนะครับตอนแรงคือจับผ้านะมันจะดับเลยนะครับ พอเอาผ้ากดปุ๊บ มันเหมือนกำลังไม่มีครับ เดี๋ยวลองรอบต่ำครับ ดิ้นด้วย เนี่ยครับรอบต่ำมันจะสวนขึ้นครับ หายแล้วมั้งพี่ เดี๋ยวลองอีกทีครับเพื่อความชัวร์
วันก็ประมาณนั้น วัน
เนี่ยครับเดินเบาครับ อันนี้ปั๊มยันมาครับพี่ นี่ปั๊มยันมานะครับที่ว่าผมบอกว่าพี่แดงเขาเปลี่ยนปั๊มไปเนี่ยรอบเดินเบาครับเดินหอบครับ นี่
ปั๊มยันมาวาล์วยันมา
เบายันมา
ที่6 โล
หัวฉีด6 โลปั๊มยันมาเบายันมาหัวฉีด6 โลครับสรุปแล้วที่มันไม่มีแรงเป็นเพราะอะไรพี่
เป็นระบบปั๊มก็หัวฉีด
ปั๊มหัวฉีดคือแก้ไปแล้วครับมันก็หายนะครับ ผมลืมถ่ายไว้ตอนแรกที่ผมบอกไว้นะครับว่าตอนนี้พี่แดงก็ผ้าจับลองกำลังที่ว่ามาถึงที่เลยพอจับปุ๊บจะดับเลยครับ แปลว่าครับมันเป็น ของจีนนะครับ มันอาจจะไม่ทนทานเท่าของแท้
เปลี่ยนหัวฉีดยกเรือนจะใช้เรือนของแท้
อ๋อเป็นหัวฉีดยกเรือนใช้เรือนของแท้
แต่เป็นหัวฉีด6 โล
หัวฉีด6 โลครับ แต่ครับใครมีเครื่อง จีนมันล้วนๆอะไรเงี้ยยกมาได้ครับที่ อู่พี่แดงครับหันค่าชัยนาทนะครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ทำแคมไม่ได้ทำอะไรนะครับมีแค่ชุดสปริงนะพี่แดงเนาะสปริงข้างนะครับแล้วก็ชุด ลูกปั๊มเป็นของยันมาครับแล้วก็มาเปลี่ยนหัวฉีดเป็น6 รูครับ ก็ไม่ได้ทำไม่ทำวาล์วไม่ทำแคมครับ คือทำแค่ชุดไล่ข้างนะครับแล้วก็ลูกปั๊มหัวฉีดแค่นั้นเองนะครับ รถใช้งานปกติ เพียงแต่ว่าเราใช้ไปใช้มานะครับที่ผมเอาไปใช้มัน แรงมันหาย แต่ว่ามันก็ใช้ได้ปกตินะแต่มันไม่มีกำลังตอนนี้ก็ ขับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจจะเอาเครื่องมาทำนะครับ ก็ที่ ชัยนาทนะครับหันคา เบอร์โทรพี่แดงครับเดี๋ยวเบอร์โทรอะไรวะ พี่แดงเบอร์โทรอะไรวะ อ่ะนี่ครับ 0842282620 ครับ ทางแดงครับชัยนาทนะนี่ครับ โอเคครับสำหรับชุดคลิปนี้ก็นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ นี่ครับพี่เดี๋ยวตัวนี้ครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวชมกันคลิปหลังครับ เดี๋ยวจะมาชมคลิปเต็มว่าตัวนี้จากสภาพมาเป็นยังไงนะครับ จนมาถึงนี่งดงามขนาดนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ